เอาละครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม EASYGAME TV นะครับผมวันนี้ผมมาแนะนำครับผมเกมโปเกมอนนะครับบนมือถือนะครับเป็นเกมแนว MOBA นะครับเป็นเกมแนว MOBA โปเกมอนแล้วก็สามารถเล่นแบบออฟไลน์ได้ จริงๆ ขออธิบายก่อนเลยนะครับว่าตัวเกมตัวนี้เป็นเกมออนไลน์ใน Play Store เลยนะครับจาก Google Play Store นะแต่ถ้าทุกคนเนี่ยอยากจะเข้ามาเล่นในโหมดออฟไลน์นะครับทุกคนจะต้องทำภารกิจตั้งแต่เริ่มเกมครับก็คือทุกคนต้องเปิดเน็ตเพื่อเข้าเกมดาวน์โหลดทรัพยากรในเกมให้ครบก่อนทำภารกิจในเกมให้ครบ หลังจากที่ทุกคนทำทุกอย่างครบแล้วเนี่ยเกมจะเปิดโหมดออนไลน์ทุกคนสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับผมตอนนี้คือผมปิดเน็ตอยู่นะคือผมไม่มีเน็ตนะตอนนี้ปิดเน็ตอยู่นะครับมันจะมีเขียนว่าโหมดออฟไลน์นะครับผมเกมนี้รับรองภาษาไทยด้วยนะครับถ้าสมมติทุกคนสมัครรหัสใหม่ก็ไปปรับตั้งค่าเป็นภาษาไทยได้นะครับมาที่โหมดออฟไลน์นะครับกด1ทีนะฮะเอาละครับผมโหมดออฟไลน์เราก็จะสามารถที่จะเลือกโปเกมอนไปเล่นเลยนะครับแล้วเขาก็จะให้เราไปเล่นกับบอทนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีโปเกมอนให้เลือกเล่นเพียบเลยนะครับ ก็เลือกเล่นได้เลยนะครับ ตัวไหนที่ทุกคนว่าเท่เฟี้ยวก็สามารถเล่นได้เลยนะครับผมฟ้ากดเริ่มมาเลยนะครับ แล้วผม จะแนะนำการเล่นตัวเกมคร่าวๆนะครับผมคือเกมนี้คืออันนี้คือปิดเน็ตเล่นแล้วนะครับยังไงก็ไม่มี ping อย่างแน่นอนเราต้องตี monster หรือเรียกได้ว่าเป็น creep ของเกมนี้นะครับผมให้เก็บลูกแก้วตรงนี้นะครับให้มันได้เยอะๆนะครับเพื่อไปทำลายป้อมของศัตรูนะครับเดี๋ยว up skill ก่อนนะครับเอาฟันแหลกแล้วกันนะครับ จุบนี่ตัวนี้ยังไม่เคยเล่นนะครับนี่ฮะตีไปเรื่อยๆนะครับไปฟาร์มพวกป่า monster อะไรเงี้ยก็ได้นะครับ มันจะคล้ายๆกับป้อมนะครับแต่ว่ามันจะไม่ยิงนะครับมันจะ slow เราแทนนะครับ ถ้าจบเกมจบเวลาหมดนะครับเราทำลายป้อมได้เยอะกว่าเราจะเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ อันนี้ถ้าเรามาอยู่ในหลังป้อมของเราก็จะฟื้น HP นะครับป้อมเกมนี้ย้ำนะครับว่ามันโจมตีศัตรูไม่ได้นะครับ โอเคครับมาอันนี้ยารักษาแผลนะครับ เอาแล้วนี่คือศัตรูครับอันนี้เป็นบอทนะครับในเกมนี้ ผมยังไม่เคยเล่นตัวนี้เท่าไหร่นะครับ มีกดไลค์ด้วยนะครับ ดูคือระบบเกมคือดีนะครับเกมนี้เล่นออนไลน์ก็สนุกนะครับ ปุ๊บถ้าเราไปยืนอยู่หลังป้อมอย่างนี้นะฮะอันนี้คือป้อมเขานะเราต้องเอาไอ้ลูกกลมๆที่เราเก็บจากการฟาร์ม creep ป่าเนี่ยไปทำลายทิ้งนะครับ เนี่ยเราต้องมาแบบล้า creep ป่าตัด creep อย่างนี้นะครับ บอทลุมนะบอทลุมนี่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 โดนแล้วผมโดนละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย ติดติดติด อุ้มไล่ฆ่าเลยอ่ะอยู่ก่อน อุ้ยอุ้ยบอทยังโหดอ่ะอุ้ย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 จุ๊บจุ๊บ อู้บอทจะฆ่าเราแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาหลังป้อมก่อนมันจะเติมเลือดนะครับ แต่ว่าถ้ากลับบ้านจะเติมเลือดเยอะกว่านะครับกด warp กลับบ้านก็ได้นะครับ ฟึบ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 เอาดิเพื่อนบวกแล้วลุยลุยลุมนี่ผมขออนุญาตปิดเสียงเล่นเนื่องจากว่าผมกลัวมันมีเสียงเพลงลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่ามันเป็นเกมโปเกมอนเนาะแน่นอนว่าต้องมาจากการ์ตูนแล้วอาจจะมีลิขสิทธิ์ เอาดิเอาดิ หนีก่อน warp กลับบ้านนะครับ warp กลับบ้าน warp กลับบ้านมาเติมเลือดนะครับ ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวฟาร์ม creep ก่อนนะครับ ฟาร์ม monster นะครับ เพื่อที่จะเอาไปทำลายป้อมศัตรูนั่นเอง มันจะล้าเราเว้ย ข่วนไปดิข่วนแล้วงัดครับเอาตายครับเราได้ kill ด้วยเอาละฮะอ่ะโดนหนี skill นี้เดี๋ยวจะทำ damage ไม่ได้เลยน่าจะพุ่งอย่างเดียวปึ๊บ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 ได้อีกหนึ่งฮะโอเคนี่ครับเราคือเกมนี้จะดีอย่างนึงคือผมชอบที่มันจะสามารถเลือก combo หรือเลือก up skill ตามที่เราชอบได้นะครับผมถ้าช้ามจะเลือกเองเราจะเลือกเป็น spark แล้วกันมันเป็นคล้ายๆการเตะ นี่อยู่ไง skill มันจะ up ไปเป็นขั้นที่2นะครับ ซึ่งเราเลือกได้ด้วยนะผมชอบมากเลยนะครับสำหรับตัวเกมตัวนี้ที่มันจะมีแบบว่าให้เราเลือก2ทางว่าเราอยากได้ skill ทางไหนนะครับ มันจะทำให้เราเล่นไม่เบื่อก็ตรงที่ว่าเรายัง up ไม่หมดเนี่ยฮะมากดค้างตรงลูกบอลนะครับมันก็จะนี่ครับเหมือนชูดบาสทำลายป้อมเรียบร้อยแตกครับ skill เรามีแล้วปุ๊บปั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 ๊บ ปุ๊บปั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 ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตายเห็นไหมมีให้เลือกอีก2ครับ เรามาดูกันเอาปล่อยกระแสไฟฟ้ากับ อะไรเนี่ย ไวโวอะไรเนี่ยอ่ะอันนี้แล้วกันนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเท่กว่าเยอะจึ๊บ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 เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะโคตรเท่อ่ะทุกคน เลนบนเดือดเอาแล้ว ulti มาแล้วครับให้ up ไปเลยนะครับ ulti มันเลือก up ได้1อันนะครับ เดี๋ยวนะ มูลาด Dimension Slash โอ้โห เอาดู ulti ดิโคตรเท่เลยโอ้โห เอาว่ะตัว combo โกงมากถ้าเล่นกับคนน่าจะโหด อุ้ยตัวนี้แยกร่างได้เลยนะครับ เอา ปึ๊บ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 อ่ะ damage มีพอครับเฮ้ยโอ้มันชนอุ้ยเอาดิ ulti เลย ulti เลยไม่งั้นเราไม่รอดหรอกครับ ทำอะไรไม่รู้อะแต่ว่ามันก็มี skill อะไรของมันก็ไม่รู้แต่ว่าโหยังพิ้วตัวนี้ ความไวสูงมากอะ เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วนะครับออแล้วนะครับอันนี้คือ bot นะครับย้ำนะว่า bot ยังเล่นสนุกขนาดนี้เลยนะฮะมันมาตีป้อมอีกแล้วอ่ะ เอาละครับ up เป็นขั้น2ปึ๊บปึ๊บอุ้ยอุ้ยแรงอุ้ยแรง แรงโคตรแรงโคตรโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหตายครับนี่คือโดน bot combo ใส่ตายเลยครับโดน skill เงานะครับอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหเอาดิครับเอาดิครับ มาดิครับเอาดิ เอาดิครับเอาดิเอาดิหู damage โคตรแรงเอาดิ หูโคตรแรงเลยตัวผมโคตรแรง มานู่นมานู่นข้างหน้าข้างหน้า ปึ๊บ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 เอาดิหูโคตรแรงอ่ะมาดิผมก็แรงเหมือนกันน่ะ เราดูยังไงว่าเรา kill ไปกี่ตัวแล้วดูยังไงวะลืมไปจะว่าไปก็ยังไม่ได้ดูไม่เคยจะคิดเป็นอ๋อนี่ไงโอ้ kill ไป13ตัว เกิน ตัวทีแรกเพื่อนเรานะ skill หนึ่งไป skill หนึ่งโดนเอาแล้วอยู่ตรงนี้นี่เองปาบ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 ตายไหมตายไหมโหลิซาดอนพ่นไฟใส่ แล้วมันจะ up เป็นกรอบเหลืองนะครับ skill พอ skill up เป็นกรอบเหลืองเนี่ย เวลเราจะเยอะแล้วโหดขึ้นอันนี้เวลาใกล้หมดละปั๊บปั๊บปั๊บได้ kill หนึ่งก่อนจบเกม โอ้โหสุดยอดเลยนะครับนี่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมที่ผมมาแนะนำในวันนี้นะครับผมลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับใครสนใจก็สามารถไปโหลดได้ <laughs> ฝั่งผมแพ้ bot ด้วยนะครับโอ้โห bot ก็โหดเลยนะครับผมโอเคถ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม